การนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรเลยเนาะโจเนาะ เอฟ ซี ที่ดูโจอยู่ปู่จะปล่อย เลขธูปไปอีกเบอร์นึงเนาะตรงเลขคำนวณนะ เพื่อจะเพื่อจะมาเนาะมา เข้ามาในถ้ำถือธูปมาดอกนั้นก็เลยมาลอง ติดสินบนดูนะเพราะว่า เห็นร่างทรงก็บอกว่า นางทิพย์ ของชอบขนมจีนก็ขนมต้มมัดนะเขาข้าวต้มมัดอืม ก็เลยถือธูปมาดอกนึงแล้วก็ลองบอกเออถ้าเข้า ถ้าหวยลาววันนี้เข้า ก็จะถือขนมจีน กับข้าวต้มมัดมาถวายนะน้ำแดง
ค่ะ
ก็เลยจุดธูปดูดอกก็ได้ ได้ตองสามมาเลยนะ
ได้ได้ตองสาม
ได้เลขตองสาม
โห
เนี่ยจ้ะ ได้ตรงกับของเราเลย เราก็ได้สามสามเจ็ดเหมือนกันเจ็ดสาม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 เจ็ดนี่ได้ตองสามมาเลย ก็เลยปล่อยตองสามเลยนะปล่อยตองสามกับสามสามเลยนะสามสามบนล่างเลย
อ๋อ คือมีคนบอก
จ้ะ
ร่างทรงบอกปู่ว่า ให้ อ่าเขาชอบขนมจีน
จ้ะเขาชอบขนมจีน เมื่อเขาส่งนะมันสองหกก็งวดที่แล้วก็เข้าเลยมันได้สองหกเจ็ดแต่เขาบอกเขาออกหวยไทยไงก็เลยไม่ได้เอาซื้อไง
อ๋อเมื่อที่แล้วก็ได้สองหกเจ็ด
งวดที่แล้วหกหก ได้สองหกเจ็ดเขาบอกมันจะมาหวยไทยนะอืม
ปรากฏว่ามันไปลาวก่อนสองหกเนาะ
ก็เลยไม่เอาซื้ออย่างนี้ เออออกลาวไปแล้วนะสองหกสองหกตรงตรงเลย อือหือเอาเมื่อวานยังโทรไปคุย้เขา
ที่ที่นี้ ที่นี เขาก็เลยบอกว่า เขาชอบขนมจีนกับอะไรนะคะปู่
เขาชอบขนมจีนกับข้าวต้มมัดนะอืม
อ๋อข้าวต้มมัด ถ้าถ้า
อืมข้าวต้มมัด
อันนี้เขา
ข้าวต้มมัดเนี่ยอืมอืม
<laughs> ปู่ก็เลยขอลาววันนี้ใช่ไหมครับปู่จุดธูป
แล้วก็ ใจก็เลยถือธูปมาดอกลองมาบนดิ ถ้าเข้าก็จะให้ซื้อขนมจีนมาถวายก็ไอ้ ข้าวต้มมัดน้ำแดงเนี่ยนะก็ขอให้เข้า
อ๋อ
มาโอ้โหทำไมเลขมาตรงกับของเราเลยวันนี้ของเราก็ได้สามสามเจ็ดมาเหมือนกัน
อืม เลขธูปจุดแล้วได้เลขตองด้วย
มันเป็นเรื่อง เออใช่ได้ตองสามเลย อืม
โอ้เลขจะมาเบิ้ลเหรอครับปู่วันเนี้ย
ก็เลย โทรหาโจหน่อยจะว่าเอาไปลงหน่อยเอาลงตองสามเลยนะตองสามตัดเล่นสองตัวบนล่างเลยสามสามเลยนะอืม
จ้ะ
สามสามบนล่างเลย แค่นี้เลยนะอืม
จ้ะ โห
เดี๋ยวผู้จะถ่ายรูปเด็ก
งวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่ อ่าเขาจุดธูปหรือว่าเขายังไงครับปู่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเขามากระซิบ
ไม่อ่าที่ว่าเลขอ่ะหนึ่งสองหกเจ็ดไหม
นั่นแหละเขามากระซิบเขาเอาขนมจีนมาถวายเขาหาขนมจีนก็ไอ้มันแก้วแล้วก็ขนมต้มมาไข่ต้มมามาถวายเรามานั่งอยู่บอกว่าเขามากระซิบให้แต่ปู่ถามเขามาเจอโดยบังเอิญ
โอ
นะก็เลยข้อเบอร์เขาไว้ขอเบอร์เขาไว้ก็ขอไอ้ แล้วก็ขอถามเขาถามว่าเขาท่านชอบอะไรวะแม่นางสิบสองชอบอะไรเขาบอกก็ชอบขนมจีนไม่มีใครมาเลี้ยงเลยเนี่ยเขาก็กระซิบให้หวย สอง หกเจ็ดไง
หก โอ
แต่เขาว่าเป็นหวย้ไทยอย่างนี้
เสียดายเนาะค่ะปู่เนาะ
โอ้โหแล้วหวยออกแล้วคือโคตรเสียดายเลยเนี่ยเดี๋ยวจะให้เข้ามาส่ง มาส่งเราไปลงช่องนี่ไงบอกเดี๋ยวจะพาไปลงช่องนะ
จ้ะ
ให้ลงช่อง
ไออาเขามาถวายที่วัดปู่นี้ใช่ไหมปู่
ใช่ที่ถ้ำที่หลวงปู่อยู่นี่แหละนะ
อ๋อเป็นแม่นางอะไรปู่แม่นางสิบสองบ่
นางสิบสองเป็นถ้ำนางสิบสองไง
อ๋ออืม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  โอ้ไม่มีใครถวายอะไรเนาะก็คง ให้โชคให้ลาภ
มีมีคนเคยมาถวายมีถวายน้ำแดงเรื่อยนะถวายน้ำแดงกันเรื่อยนะ
จ้ะ
อืม ทีนี้เขาขนมจีนมาเขาทำเป็นหาบมาเลยนะหาบใส่รถมาเลยมาลงมาจัดหาบขึ้นไปถวายเลยนะ เห็นเขาก็คุยเขาสื่อกันได้ว่าโอ้ไม่เคยมีใครมาให้กินเยอะๆนี้เลยชื่นใจมาก กระซิบบอกหวยเลยว่างั้น
โอ
ไปออกหวย้ลาวเฉยเลย
ย <laughs> เนาะคนนั้น
แม่
ร่างทรงคนนั้นปู่มีเบอร์โทรเอาไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ขอเบอร์ไว้แล้วเมื่อคืนเมื่อวานก็โทรคุยกันเมื่อวานโทรคุยกันบอกเดี๋ยวเขาจะมาส่งนะ
เอออ่ะ จ้ะ
เขามาส่งแล้วจะให้ส่งที่ต้นมะม่วงที่หน้ากุฏด้วยไง
จ้ะ
ส่งต้นตะเคียนด้วยไงอืม คราวนี้เราไม่ต้องไปหาของใครแล้วเรามีของเราเองนะขอเขามาส่ง
โอ้ จ้ะ
ถ้าเผื่อมีโชคมีมีชัยก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกันขอเอ้ยช่วยเขานะคนละห้าบาทสิบบาทให้เขานะเป็นค่าน้ำมันรถอะไรต่ออะไรง่ายๆอืม
งวดที่แล้วได้สองหกเจ็ดเนาะที่เขากระซิบ
แต่ก็คือ ถือถือว่าแม่นเลยนะ
แล้วก็
แต่เขาบอกหวยไทยเขาบอกหวยไทยนะไอเราก็ไม่ได้เอะใจเลย
ปู่งวดงวดเนี้ยบอกเขามาขอลาวให้หน่อยไม่ได้เหรอครับปู่
ก็ วันนี้ก็ปูขอแล้วนี่ไงปูขอแล้วเนี่ย
อ๋อ
แล้วมันก็ยังมีเลขยังมีมีเลขที่หลงอยู่หกเจ็ดอีกไงนะ
ปู่ อ๋อของเก่าเนาะ
เออ เออของเก่ามันยังหลงอยู่หกเจ็ดอีกนะอืม
จ้ะ ถ้างั้นก็คือเพิ่มมาก็จะมีเลขธูปนะคะวันนี้คือเลขธูปที่ปู่ไปขอไว้ว่าถ้ามีโชคมีลาภก็จะ
ใช่
อ่าขอเล่าปู่ขอเล่าใช่ไหมครับปู่
ขอเลขลาวเลยขอเลขลาวนะอืม
อืม จ้ะ ก็คือได้เลขธูป ตองสามนะคะเลขธูปปู่
นี่จะไปปล่อยทั้งลาวทั้งไทยเลยนะ อืม
เลขธูปนะคะ
อืมเลขทูปเนี่ยมันมาตรงเลขคำนวณ
ที่เพิ่มมาวันนี้ก็คือ คือตัวบนก็สามตัวกลางก็สามตัวล่างก็สามใช่ไหมคะปู่
ใช่ตองเลย แต่ปูจะส่งไว้ให้โจลงไปไอในไลน์กลุ่มด้วยไง
อ่าเลขธูปวันนี้เนาะค่ะสิบธันวาคมสองห้าแปดก็คือจุดธูปขอแม่นางสิบสองในถ้ำเนาะได้เลขตองสามเนาะส่วนเลขเดิมที่คนนั้นแม่ร่างทรงน่ะมาถวายขนมจีนกระซิบเลขก็คือสองหกเจ็ดนะคะปู่
เออ อ่ะ เออ สองหกมันออกไปแล้ว
จ้ะก็คือเดี๋ยว
อืม
เลขกระซิบ
อันเหลือแต่หกเจ็ดอืม
จ้ะ ก็คือเลขสามตัวคือสองหกเจ็ดเนาะเขียนไว้ก่อนก็จะเหลือหกเจ็ดเนาะ
อืม
ก็จะเหลือหกเจ็ด
เออเหลือหกเจ็ดอืม
จ้ะ หรือว่าสองเจ็ดก็ได้เนาะค่ะปู่
อืมใช่สองเจ็ดก็ได้ก็แล้วแต่แต่เรามั่นใจว่าสามสามนี่แหละนะสามสามล่างบนเลยนะตองสามเลยนะ มันได้ตรงกับเลขคำนวณที่ปล่อยไปไงปล่อยสามสามเจ็ดไปไง
จ้ะ
ปล่อยสามสามเจ็ดตองสามไปอืม
ทีนี้ จ้ะ แต่ว่า
นี่มาปล่อยตองสามไง อืม
เลขสองหกเจ็ดก็คือจะเหลือหกเจ็ดใครฟังคลิปก็พิจารณาเอานะคะเพราะแอดจะไม่ตัดให้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ เดี๋ยวถ้าเขามาส่งเขามามาส่งเดี๋ยวปู่ จะเอาเลขไทยอีกทีดูก่อนนะแต่เลขไทยแทบจะไม่อยากให้ส่งเลยงวดนี้ ถ้าจุดธูปได้แบบนี้นะไม่อยากส่งเลยนะเพราะ ตัวนี้มั่นใจสุดๆแล้วนะ อืม
อ่ะ
เลขไทยนะอืม แต่ในปันวันนี้หวยลาวถ้าเข้าก็ได้เฮฮาเลยนะ
จ้ะ
วันเย็นนี้ก็มาจุดธูปบอกเออจะขอหวยลาววันนี้เด้อแม่นางทิพย์หลองเอ้ยถ้าเข้าก็จะเดี๋ยวจะซื้อขนมจีนก็มัดขนมข้าวต้มมัดมาถวายน้ำแดงอะไร ก็ มาถวายให้นะอืม
แต่รูปธูปไม่แตกเลยใช่ไหมคะปู่เลขยังชัดเจนเหมือนเดิม
ก็ เออธูปไปแตกเลยนะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่าถ้าวางเดี๋ยวจะจะถ่ายถ่ายให้โจดู
จ้ะ
เดี๋ยว
ของ
เดี๋ยวถ่ายโจดู
ชุดเดิมนะคะของเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงคลิปไปแล้วนะคะปู่เนาะมีสี่กับสามแล้วก็ชนที่สามแล้วก็เลขที่ให้มีสามสามเจ็ดเนาะเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดนะคะ
ใช่ อืม
ส่วนเลขของวันนี้เลขอ่าที่เขากระซิบบอกคนที่เอาขนมจีนมาอ่าถวายให้ปู่งวดที่แล้วเอ้ยถวายให้แม่นางสิบสองเนาะก็คือสองหกเจ็ดปรากฏว่าสองหกหกสองเนี่ยออกลาวไปงวดที่แล้วจ้ะ
เออ ออกไปแล้ว
ก็จะเหลือหกเจ็ด
เออใช่ออกไปแล้วเขาบอกเขามาเมื่อวันอาทิตย์ไงเออ
ก็จะเหลือหกเจ็ดเจ็ดหกหรือสองเจ็ดนะคะ
เขามาเมื่อวันอาทิตย์ ใช่ อืม
แล้วก็เลขคำ
แล้วก็เลขทูปเลขทูปนี่มั่นใจสุดแล้วนะเลขทูปมั่นใจสุดแล้วสามสามเนี่ยนะตัดบนล่างเลยนะตองสามสามสามเลยนะ อืม
อะอันนี้ที่ลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะ
ตองสามสามสามบนล่างเลยอืม
ที่มีเพิ่มมาก็มีสามสามสามเลขทูปค่ะ
อืมที่ลงคลิปไปแล้ว อ่า
แต่เลขวิ่งรูดปู่ไม่เคยหลุดเนาะค่ะเข้าติดห้างวดซ้อนแล้วเนาะค่ะ เก้างวดเก้างวดเนี่ยเข้าเจ็ดงวดเนาะค่ะเลขวิ่งรูดจับคู่
จ้า
ก็ อ่ามีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นก็เอาไปพิจารณาดูเนาะค่ะเลขหลักปู่มีสองสองชุดเองเนาะค่ะปู่ไปวิ่งรูดได้เลยเนาะ
เออ
จุดธูปที่สามเนาะ
จ้า
สาม
เออ
จ้ะอ่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะปู่
เอาถ้าวางแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเพิ่งวางเดี๋ยวเปิดเปิดกล้องจะถ่ายดู
อ๋อปู่ส่งมาทางไลน์เลยก็ได้ค่ะปู่
เดี๋ยวปู่จะถ่ายดูที่ถ้ำที่ที่อยู่เนี่ยนะจะได้เห็น
อ๋ออ๋อเดี๋ยวต้องปิดคลิปก่อนค่ะปู่เพราะว่ามันเวลามันจะเกิน
กันนั้นอาจจะปิดคลิปเลยปิดเลยนะบอกแล้วก็ปิดคลิปเลย
ค่ะอ่ะปู่อวยพร
แล้วก็
เอฟ ซี มีโชคหน่อยจ้า
เอาคืนนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะที่ดูโจอยู่เนี่ยติดตามหลวงปู่วันนี้เลขธูปน่าจะมาสุดแล้วนะ สามสามเนี่ยนะสามสามสามล่างบนเลยนะตองสามเลยนะ มันตรงกับเลขคำนวณที่ได้ไปนะสามสามเจ็ดนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกันเลยนะสาธุเจริญพรเลย
ค่ะสาธุกับปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ ค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะล่าสุดคือปู่จุดธูปได้แล้วก็เลขของร่างทรงเนาะค่ะอ่ะ ก็พูดให้ฟังหมดแล้วเนาะค่ะอยู่ในคลิป ก็ไปพิจารณาดูเนาะค่ะโค้งสุดท้ายลาววันนี้เนาะค่ะด่วนๆเลยเนาะค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากปู่พิษณุโลกเนาะค่ะ กลัว เอฟ ซี ไม่ได้ ก็รีบส่งมาให้ดูเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวย รอบสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีวันนี้เนาะค่ะขอให้แตก แตกสามตัวสองตัวเนาะค่ะซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มี ขอให้รวยขอให้รวยทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ เฮงๆปังๆมันๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ